แต่อันนี้เราจะทำซีรีส์คน ซึ่งคนนั้นคือคุณแม่ของพวกเรานั่นเอง เราจะมาสร้างเขา มาอยู่ตรงหน้าของเรา นะคะ
โอเคหนูวางเท้าให้
นั่งให้รีแลกซ์
นั่งมาแล้ว relax นะคะตอนนี้ร่างกายตรงไหน tense ดู ตรงไหนเกร็งอยู่ relax นะ
ไม่เท้าอะ โอเคนะ
โอเค
ก็คือมองหนึ่งโฟกัส สมาธิดีๆใช้สมาธิสูงนะคะแล้วก็ สิ่งที่พอเราสร้างคุณแม่ขึ้นมาเราเห็นชัดแล้วครูต้องการให้เรา มีอะไรบ้างนะ
ขอโทษขอบคุณและบอกในสิ่งที่คุณเมื่อคุณสร้างเสร็จแล้วครูให้เริ่มพูดเมื่อไหร่ครูอยากให้ทุกคนขอโทษอันดับแรกก่อนค่ะอะไรก็ตามเล็กหรือใหญ่ก็ตามที่เราเคยทำกับเขา ขอบคุณ นะคะและสุดท้ายคืออยากให้พูดสิ่งที่มัน อัดอั้นอยู่ในใจเรามานานไม่ว่าเป็นเรื่องที่ค้างคาใจ ไม่ว่าเป็นเรื่องที่เราอยากขอร้องให้เขาทำอะไรหรือเลิกทำอะไร นะคะ
หรือเรื่องที่ไม่เคยพูดหรืออะไรก็ตาม
หรือ เรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่เคยพูดกับเขา อยากให้ฝากไว้ให้เขาด้วย โอเค
ระดับสายตานะคะ ค่อยๆสร้างไม่ต้องรีบ เริ่มเห็นตั้งแต่ผมของเขานะ เห็นลักษณะผมค่ะผมยาวผมสั้น ผมตรงผมหยักโศกเห็นให้ชัดนะคะ สีผม ถ้าใครเคยจับผมคุณแม่จำสัมผัสนั้นได้ไหมกลิ่นแชมพูสระผม มองที่เดียวนะคะ ค่อยๆไล่ลงมา เห็นคิ้วของเขา เป็นยังไง ตาของเขา ตอนนี้เขามองเราอยู่หรือเปล่า แววตาของเขาที่มักจะมองเราบ่อยๆ จมูกของเขา ปากของเขา ผิวหน้าของเขาเป็นยังไงมองให้เห็นให้ละเอียดนะคะ มีรอยตรงไหนมี ตรงไหนบ้างจำให้ได้ เห็นให้ชัดนะคะ เขายิ้มให้เราอยู่หรือเปล่าตอนนี้ มองไล่ลงไปถึงเสื้อผ้าที่เขาใส่นะคะ เขาใส่ชุดสีอะไรชุดเก่งของเขาไหมที่เขาใส่บ่อยๆ มือของเขาเป็นยังไง เคย จำสัมผัสที่จับมือคุณแม่ได้ไหม หรือเวลาที่คุณแม่มา ลูบหัวเรา หรือเวลาที่กอดเรา จำสัมผัสนั้นได้ไหมคะ มองไปถึงกางเกงหรือกระโปรงของเขา วิธีการยืนหรือนั่งของเขา เท้าของเขา กลับไปที่มือของเขานะคะ เห็นถึงรอย เหี่ยวย่นบนมือ ทุกครั้งที่มาลูบหน้าเราทุกครั้งที่มาจับหัวเราเรารู้สึกยังไง มองที่ตาเขานะคะ ตอนนี้เขามองเราด้วยแววตาแบบไหน เป็นห่วงยิ้ม จำเสียงเขาได้ไหมคะ ถ้าตอนนี้ได้ยินเสียงของเขาคุณคิดว่าเขากำลังพูดอะไรกับคุณ ได้ยินให้ชัดนะคะ กลิ่นน้ำหอมของเขา สัมผัสของเขาแววตาของเขา ตอนนี้ ครูอยากให้ทุกคนพูดกับคุณแม่ ขอโทษขอบคุณอะไรก็ตามที่อยากพูด พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ขอโทษที่ เคยทำให้แม่เสียใจ ผ่านมาไม่เคย ไม่ได้ตั้งใจ เคยเถียงเคยทะเลาะเคยขัดใจ ทำตามที่พ่อแม่บอก ขอโทษ ขอโทษมากๆครับ รักแม่มากครับผม
ต่างคนต่างพูดเลยนะคะไม่ต้องรอใคร
ขอโทษ ที่ บางครั้งแบบ หนูไม่เชื่อฟังแม่ ไม่ทำตามที่แม่บอก ตอนที่หนูทำให้แม่ไม่พอใจ หนูขอโทษนะ หนูขอขอบคุณ ที่แม่เลี้ยงหนูมา เมื่อก่อนมันอาจจะลำบาก แต่แม่ก็เลี้ยงหนูมาอย่างดี แม่ไม่เคยทำให้หนูผิดหวัง หนูรักแม่มาก
สุดท้ายสิ่งที่หนูอยากบอกเขาค่ะ สิ่งที่หนู เคยเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม
คือแบบหลายๆครั้งที่แบบมันมีปัญหาอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ให้พูด
คือหนูไม่อยากจะบอกว่าแบบแม่เป็นคนที่เข้มแข็งมากจริงๆเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในโลก ขอบคุณที่อยู่แบบอยู่ด้วยกันตลอด ขอบคุณที่ฟังทุกเรื่องขอบคุณที่เข้าใจทุกอย่าง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องมีนกับพ่อตลอดเวลา น้องมีนรู้ว่าแบบบางครั้งมีเรื่องเยอะที่แบบ ทั้งเรื่องงานเรื่องแบบเรื่องคุณตาคุณยายหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย หรือเรื่องนั้นนะหรือว่าเรื่อง อะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มันก็ไม่เคยทำให้แบบน้องมีกับคุณพ่อรู้สึกแบบ รู้สึกว่าแบบ กำลังแบบเอาปัญหามาให้อะไรอย่างเงี้ยแม่พร้อมที่จะฟังทุกอย่างจริงๆอ่ะ แล้วก็ ไม่อยากให้เหนื่อยมากแล้วอะ ไม่อยากให้เหนื่อยแล้วอะ ถ้า แบบน้องมีนแบบ คือน้องมีนรู้อะแบบที่น้องมีนเคยพูดกับแม่ทุกครั้งว่า น้องมีนเด็กเกินไปอะ น้องมีนเด็กเกินไปที่แบบ ตอนนี้แม่แบบแม่ จะ60อยู่แล้วแม่ต้องมาทำงานอยู่เลยอะ แม่ควรจะพักได้แล้วอะ แต่ก็ต้องมาดูแลน้องมีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพยายามแบบทำให้ดีที่สุด